ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มาเที่ยวสวนกาแฟมาพ่นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้กับ กาแฟนะครับ เพราะว่าปีนี้กาแฟแพง อ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมมาแต่ง แต่งกิ่งที่มันงอกนะครับ จาก อ่าเมษอ่ามีนาที่แล้วนะ ที่ผมกับแฟนตัดทิ้ง กาแฟนะครับ อย่าให้กิ่งเยอะนะครับ ถ้าเยอะมันก็ไม่ดี เดี๋ยวจะเอาให้ เอาไว้แค่หนึ่งยอดพอ เอายอดไว้ตรงที่เราต้องการนะครับ นะครับ ดูนะครับ เนี่ยยอดกาแฟมันก็จะแตกออกมา สวยมากนะครับ เอาไว้แค่หนึ่งต้นก็พอ ส่วนตรงนี้ เอาไว้หนึ่งต้นพอนะครับ เพื่อที่มันจะไม่ต้องแย่งอาหารกัน ครับ เราก็มาดูต้นนี้นะครับ โอ้โห ดูนะครับ ยอดมันเยอะอย่างนี้ไม่เอานะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะแย่งอาหาร เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะไว้ต้น เอาต้นข้างล่างสุดดีกว่า แต่ถ้าแข็งแรงก็คือต้นบนอะสวย งั้นเอาต้นข้างล่างสุดก็ได้ครับ เอาไว้นะครับ ข้างบนค่อยๆเอาออก อ่า นี่นะครับ แต่ง ยอด แต่งกิ่งของ กาแฟนะครับ ต้นกาแฟ ไว้แค่ข้างล่างต้นเดียวก็พอแล้วครับ เพื่อที่มันจะไม่แย่งสารอาหารกัน ครับ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้มีหนึ่งต้นอยู่ข้างบนละ แล้วเราเอา เอาแค่ไว้แค่หนึ่งยอดพอ เห็นไหมครับ ไว้แค่หนึ่งยอดพอละ พอแล้วนะครับ เนี่ยหนึ่งยอดพอ เอาไว้ยอดนี้ เอาไว้ยอดนี้ สองยอดไม่เอา เอาไว้อีกยอดยอดยอดเดียวดีกว่าเห็นไหมครับ นี่แหละได้ต้นยอดพันธุ์ที่แข็งแรงมาก อันนี้ตัดเมื่อมีนานะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ดูนะครับ มันงอกออกมาแล้ว แต่ยังมีอีกต้นอยู่ข้างบน มันน่าต้องหักกลางลำแน่ผมว่าเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกัน ไว้แค่ต้นเดียว อันนี้ก็เอาออก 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 ออกให้หมดเลย อืม ไว้ต้นเดียวพอ จะได้ไม่แย่งอาหารกัน ครับต้นนี้อีก อืม จะเอาตรงไหน เอาตรงนี้ ตรงนี้มัน มีสองต้นแล้วต้นแม่ต้นต้นแม่ เอาตรงนี้ดีกว่านี่ เอาไว้ต้นนี้แหละ โอ้โห ต้นนี้นะครับ ดูนะครับ โอ้โห ยอดมันเป็นห้าหกยอดเลยนะครับ เราต้องแต่งนะครับ ตัวนี้ไม่เอา ไม่ค่อยแข็งแรง เอาข้างบนดีกว่า เอาหน่อนี้ เอาหน่อนี้ไว้ดีกว่า อันนี้ทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ไว้หนึ่งต้นพอ โอเค เยี่ยมครับ แบบนี้นะ อีกสามปีได้เก็บ บรรยากาศที่สวนกาแฟ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ น้ำไหลตลอดทั้งปี ปีนี้ไม่มีฤดูร้อนเลยนะครับ ป่าที่นี่ไม่ไหม้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอด ที่นี่บ้านใหม่พัฒนาตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะครับ ออกดอกอีกแล้ว กาแฟ เงินยังใช้ไม่หมดนะครับ โอ้โห เงินรุ่นใหม่ก็สะบัดแกว่งไกวออกมาแล้วนะครับ โอ้โห